กะว่าหนูตั้งใจเรียนนะพ่อนะเรียนให้สูงๆเลยอ่ะแล้วหนูก็อยากเป็นคนงานเย็บผ้า
โอ้ถ้าลูกตั้งอนาคตที่อย่าเรียนเลยลูก
จ้าโรงงานเย็บผ้าใจลอยพาหัวใจส่องสอยเหมือนรอยเย็บปักเสียบแทง เนี่ยหนูจะเรียนเก่งๆแล้วจะเป็นสาวเย็บผ้า
โอ
พ่อหนูไปโรงเรียนพ่อเดี๋ยวหนูกลับมาตอนเที่ยงมาหาพ่อนะ
้ นี่เอาอะไรไปกินมาลูก
มีข้าวเปล่าอย่างเดียวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปขอเพื่อนกิน
เอาข้าวเปล่าไปแบ่งเพื่อนๆลูกนะ
ไม่แบ่งไปขอกับเพื่อน
ขอกับคนอื่นไม่ได้เหรอ
กับเพื่อนไง
ก็
เพื่อนนั่นแหละคือคนอื่น ช่วยที่พ่อทำกับข้าวหนูร้องเพลงให้ฟังไหม
ไม่
อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้านต้นมะละกอที่พ่อเคยหว่านปลูกไม่นานต้นใหญ่น่าดู อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้านกาบะกอที่พ่อเคยหว่านหนูไม่นานต้นใหญ่น่าดู